วันนี้ค่ะเราพาทุกท่านมาที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านกูกูนะคะ วันนี้เขาจะมีอะไรตามไปดูเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะนะคะ จะอยู่ในพื้นที่ของกูกูตำบลรัศดานะคะ ทางเข้าเนี่ยเราก็จะเห็นละ เริ่มจะมีในเรื่องของเกษตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ผักสวนครัวรั้วกินได้ค่ะนะคะ ก็จะเป็นบวบนั่นเอง ทางลงไปที่ศูนย์เรียนรู้ค่ะนะคะ ก็จะมีธรรมชาติทั้งสองข้างทางเลยทีเดียว เดินให้ดีนะคะ เมื่อกี้โดนกับระเบิดไปแล้วค่ะ เป็นลูกมะเฟืองที่ตกลงมา นี่ค่ะ บรรยากาศก็ก่อนเข้าในศูนย์เรียนรู้นะคะ จะเป็นการแบบธรรมชาติ มีเสียงนกเสียงกา ตรงนี้ทางแยกค่ะ เราจะไม่ไปบ้านเขานะคะ เราจะเลี้ยวทางด้านซ้ายมือค่ะ จุดสาธิตการเรียนรู้การประมงนะคะ ของนายจำรัดภูมิภูถาวรค่ะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่ 3 ตำบลรัศดานั่นเอง บรรยากาศก็จะเป็นแนวแบบนี้ค่ะ ศูนย์การเรียนรู้กฎหมายชุมชน ศูนย์นวัตกรรมบริการชุมชน สุขภาพปฐมภูมินะคะ นี่ วันนี้ค่ะมีโครงการนวัตกรรมและเทคนิคการเพิ่มพูนมูลค่า
400 ต้น เมื่อวานมั่วมีคนทักมา
ผลผลิตทางการเกษตรค่ะประเภทไม้ประดับบอนสี
200-300อ่ะผมมั่ว
ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังมีราคากันเลยทีเดียวค่ะ
3,200 ขายแค่ ชายชน ชายชนเนี่ยคือ ครับเนี่ย
นี่ก็จะเป็นภาคของประชาชนนะคะ
ผมโพสต์เล่นๆแค่นี้เล่น
ที่มาเข้าอบรมกัน
ไม่มีคำจับไปเลย
อันนี้กำลังผสม
มื้อเที่ยงคนละ
กอง
ปุ๋ยอยู่
จานคนละจานผม
เมานี่จับไปเลยฮกหลงนี่จับไปเลย
ผสมเสร็จแล้วตอนนี้
มื้อเที่ยงของไส้เดือน
กวนอูนี่จับไปเลยชายชน
ไม่ตอนนี้มันก็ปลูกบอนวิธีปลูกบอนให้
จับไปคนละ
อ๋อ
ใบ
ตัวคนละตัวหรือไม่ก็
ปลูกบอน
มันสีสวย
2-3 คนตัวนึงเพราะว่าเนี่ย
ต้องทำอย่างไรอย่างเงี้ย
อ๋
เมื่อวาน
เราไม่ได้เลี้ยงแบบอนาถาต้องเลี้ยงแบบวิชาการ
อ
ปรากฏการณ์ที่เกิด
อืม
ใบสวย
ขึ้นเนี่ย
คือต้องมีการผสมดินก่อน
สมมติว่าพี่โก้มีสัก
ผสมดินก็มันมีส่วนผสม
เพิ่มแร่ธาตุ
20 โกหวดมีสัก
ก็มีธาตุมีดินมีขี้งัวมีแกลบมีน้ำตาลแดง
50 ลุงนวยมีสัก 10 ผมยังขายต่อได้อีก
ผสมน้ำแล้วก็คลุกเคล้าอย่างเงี้ยวิธีปลูกเทคนิคการปลูก
เห็นไหมครับ 400 ต้นอ่ะ 2 ชั่วโมงขายหมดอ่ะ
ก็บอก นี่ถือว่ากระถางแล้วก็ตั้งนี้
มันเหลือเชื่อมาก
แล้วนี่ไปวางนี่การปลูกนะการปลูกที่ถูก
อืม
ครับ
ต้องนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาดินไปสมมติอยู่ในถังเราก็โรยอย่างเงี้ยนี่
โอ้ ตัวนี้
พอ
อืม
ผมก็ดูไม่เป็น
รดน้ำพอน้ำมันยุบพอยุบปุ๊บเราก็โรยอีก
ต้องดู
ค่ะ
โรยอีกนั่นคือวิธีปลูกต้องมัน
จากใบครับผมเอง
อ๋อ
ทำให้โปร่ง
ไม่ได้เซียนถึงขั้นนั้นเลยนะ
เมื่อกี้ อาจารย์ก็สอนอย่างนั้นผมก็จำมา
ปลูกกระถางใหญ่ๆอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่กระถางเล็กอะ
มีคำถาม
กระถางตอนนี้กระถางขาดตลาด
มีคำดูไม่ออกเหมือนกัน ขนาดผมว่าผม ทำท่าจะทำเป็นเชิงธุรกิจได้แล้วผมสั่งหัว เขาเรียกสั่งหัวปลาเตะ สั่งหัวปลาเตะมา100หัว แล้วก็หัวของ อะไรนะ จำชื่อไม่ได้มัน ดันมาได้เป็น ชมพูอันดามันซะ100ได้สาวน้อยป่าแป้ง เสีย100ได้พริกกากเกลือมา20
เขาคละมา
นั่นคือการมาถึงมาผ่าได้470 ชิ้น ที่ผ่าหัวแล้วได้ 470 อัตรารอด 458 59 โรงอบมาตรฐาน
มาตรฐานกูกูครับ
ไม่ครับผมไม่ได้ทำตรงนี้ถ้าทำตรงนี้เนี่ยพี่ๆน้องๆผมต้องยกให้พี่จรัญแหละแต่ทีเนี้ยพอมาโลกยุคใหม่ การทำตลาดยุคใหม่เนี่ยมันต้องสร้างอะไรอ่ะ นอกจากสร้างเครดิตโดยสังคม แหละเป็นคนสร้างเครดิตให้เราที่ชัดเจนเนี่ยมันจะเกิดเป็นคุณค่าเพราะฉะนั้นผลผลิตทุกต้นเนี่ยครับพี่ๆมันก็จะเป็นคุณค่า หลังจากที่คุณค่ามันดีแล้ว
ตรงนี้ค่ะกลุ่มกู้กูร่วมใจนะคะ ซึ่งก็มีความประวัติเป็นมานะคะ ในสภาวะที่เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศตกต่ำผลผลิตทางการเกษตรราคาถูกมากนะคะ เกษตรกรก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเกิดปัญหาต่างๆตามมามากมาย โดยเฉพาะปัญหาของหนี้สิน เพราะความจำเป็นในครอบครัวนะคะ แล้วก็เกษตรกรบางส่วนเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงการบริการของภาครัฐได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ได้ในที่สุดค่ะ ก็ก่อให้เกิดการรวมตัวกันเป็นกลุ่ม แล้วก็เพื่อที่จะร่วมกันคิดร่วมกันหาทางออกนะคะ แล้วก็วางแผนในการแก้ไขปัญหาต่างๆ สิ่งแรกที่กลุ่มสามารถกระทำได้ก็คือ การหยุดตั้งสติแล้วก็หันมามองรอบๆตัวนะคะ มองย้อนอดีต แล้วก็มองเหตุการณ์ในปัจจุบันนะคะ แล้วก็มองหาอนาคต กลุ่มที่เกิดจากการเปลี่ยนทัศนะนะคะกันอย่างกว้างขวางเนี่ยก็ได้มีทางออกก็คือว่าในเมื่อมีผลผลิตทางการเกษตร ไม่สามารถจำหน่ายเพื่อการสร้างรายได้ แต่ว่าหนทางเนี่ยยังพอมีอยู่ก็คือ ต้องมีการแปรรูปเพื่อการสร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วก็สร้างความน่าสนใจ โดยอาศัยภูมิปัญญาท้องถิ่นและเทคโนโลยีมาผสมผสาน เพื่อก่อให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ดีกว่า แล้วก็น่าสนใจ พร้อมกับการสร้างรายได้นะคะ กลุ่มก็มีการเริ่มต้นด้วยการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร แล้วก็ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนรูปแบบรูปลักษณ์ให้ตรงกับความต้องการของตลาด เมื่อปีพ.ศ. 2540 ค่ะ ทางกลุ่มก็มีการจดทะเบียนเป็นกลุ่มของกู้กูร่วมใจนะคะ โดยการสนับสนุนจากภาคเกษตรกรภาคสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองภูเก็ต แล้วก็มีการพัฒนาศักยภาพกลุ่มเรื่อยมา แล้วก็เริ่มที่จะมีหน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้ามาให้การสนับสนุนเพิ่มขึ้น จากปัญหาที่รุมเร้าต่างๆนะคะ ในเบื้องต้น แล้วก็ปัจจัยในการต่อสู้สอนให้กลุ่มเนี่ยรู้จักพึ่งพาตนเอง แล้วก็สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ ด้วยการสร้างผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น การทำจักสาน วัฒนธรรม ผ้าบาติก แล้วก็ผ้าบาติก ลายไทย ผักพื้นบ้าน ไม้ดอกไม้ประดับ ผักไร้ดิน ไฮโดรโปนิกนะคะ เลี้ยงปลา แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือน เช่น สมุนไพร น้ำยาล้างจานนะคะ ยาสระผม น้ำยาซักผ้า แล้วก็มีการเผาถ่านผลิตภัณฑ์จากส้มควันไม้นะถ่านผลไม้ แล้วก็ถ่านเชื้อเพลิงค่ะ แก๊สชีวภาพ ปุ๋ยชีวภาพสูตรต่างๆ ทั้งนี้ค่ะ กลุ่มก็มีการ ร่วมเอื้อเฟื้อการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชน เช่นสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดภูเก็ต การค้าภายในจังหวัดภูเก็ตธกส สาขาภูเก็ตนะคะ มูลนิธิสำนึกรักบ้านเกิดนะแล้วก็จะมีเทศบาลตำบลรัศดาค่ะ ปัจจุบันนี้ทางกลุ่มเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณ แล้วก็องค์ความรู้ต่างๆ เพิ่มเติมนะคะ จากมูลนิธิต่างๆ ค่ะ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยให้กลุ่มมีความเข้มแข็งแล้วก็พึ่งตนเองได้ค่ะ พาไปดูในสวนกันเลยดีกว่าแล้วกันนะคะ ว่าด้านในเขามีอะไรกันบ้าง ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนกับเป็นโรงเรือนนะคะ แล้วก็จะมีพืชต่างๆนะคะ โดยเฉพาะบอนเฟิร์นนะคะ แล้วก็จะมีบ่อ นี่เห็นไหมคะ เป็นบ่อมีปลา นี่ค่ะ ก็จะแยกเป็นสัดส่วนอย่างกระทัดรัดนะคะ ในพื้นที่ที่จำกัดค่ะ มี เล้าไก่ด้วย อันนี้ก็จะเป็น นี่ สวยงามแบบรำไรนะคะ วันนี้ประธานกลุ่มของเรากำลัง present ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของบอนสีค่ะ
มีทั้งบอนสีแล้วก็ อะโลเคเซีย แล้วก็โคโลเคเซียรวมกันอยู่ครับ ถ้าเป็นต้นๆอย่างเงี้ยก็เรียกเป็นโคโลเคเซีย
ค่ะ
อันนี้โคโลเคเซีย
มีดอกไหม คะ
Black Magic ไม่มีครับ
อ๋อเขาพวกนี้เขาจะโชว์ใบ
โชว์ใบครับ อันนี้ยังไม่ค่อยชัด Black Magic จริงๆก็ดำเลี่ยมสวยอยู่
ตรงใหญ่เลยใช่ไหมมีต้น
คือกลุ่มบอนสีแต่เนี้ยจะเป็นโคโลเคเซีย ตัวนี้เป็นเวนติไอเป็นไม้นอก
เวนตีไอ
เดี๋ยวพอขึ้นมาใหม่เดี๋ยวเขาก็จะมีด่างมีดำ เนี่ยนะครับ
เขาจะมีด่างมีแดง
แต่ถ้าสวยๆต้องฝั่งนู้น
ค่ะ
แล้วก็นี่มาดูตรงนี้ก็แต่ว่าไม้ผมแพงๆไม่มีครับมีไม้ไม่เยอะเหมือนต้นนี้ก็จะเป็น
<laughs> ค่ะ
บอน ในกลุ่มโคโลเคเซียก็ตัวนี้จะเป็น บอนนาชื่อเลมอน
เลมอน
เลมอน
อ๋อ
ลาย
ค่ะ
ตัวนั้นก็จะเป็นหน้ากากฟาโรห์แต่ยัง baby อยู่
หน้ากากฟาโรห์
ครับ
ชื่อพวกนี้เนี่ยใครเขาแบบสรรหาตั้งให้อะคะ
จากที่มาอะไรครับ เหลือง
ไหนคะ อ๋อหูช้าง
ต้นนี้ฮะ
ต้นหูช้างนี่แพงไหมคะ
ก็อยู่ในกลุ่มโคโลเคเซียกันครับ ต้นนี้ก็ตอนนี้มีลูกค้ามาไม่คือผมไม่ได้ขายแต่มีคนจะมาขอซื้อก็
อ๋อ ค่ะ อืม
เฉียด 40,000
ค่ะโอ้โหตัวเนี้ยนะ
ครับ
เฉียด40,000นี่ขนาดต้นอย่างนี้เลยเหรอคะ
ครับต้นนี้แหละ
ต้นนี้เลยอ๋อ
ก็ผมมี ต้นเดียว ก็ให้38,000แล้วผมไม่ขายขึ้นมา39,000 แต่ไม่ขายอยากไว้
อืม ค่ะ อันนี้อะคะเนี่ยที่ตรงกลางสีชมพูชมพู
นี่แหละครับ
ค่ะ
นี่เป็น Yellow Blossom ก็เป็นกลุ่มบอนสีครับ
บอนสีโอเค
ถ้าฝั่งข้างในนี้ก็จะเป็น อะโลคาเซียครับ อันนี้ก็เป็นอะโลคาเซีย แต่เรามาเรียกกันบ้านเราว่าแก้วสารพัดนึกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นพวกนี้ก็จะเป็นอะโลเคเซียครับอยู่ในกลุ่มอะโลเคเซียกึ่งๆจะเป็นบอนเหมือนกันละครับ
ค่ะ
ต้นนี้ภาคภูมิใจมันเพราะผมทำฟาร์มแล้วก็ลุง ลูกค้าที่เป็นฝรั่งก็เอาเม็ดมาให้จากบ้านเขาเลย
โอ้ประเทศอะไรคะเนี่ย
ครับ จำไม่ได้แต่ลุงดีๆเนี่ยแกเป็นคนเยอรมันแต่แฟนแกผมลืมประเทศแกไปบ้านแฟนแก
อ๋อค่ะ
ส่วนตัวนี้ชื่อ Dragon Scale
ดราก้อนสกริล
Dragon Scale เฮ้ย Silver Dragon โทษ
อ๋อซิลเวอร์ดราก้อน
Silver Dragon นี่ Dragon Scale
อา
ต้นใหญ่จะยกไป่วางโชว์อยู่
โอเค
ส่วน ตัวนี้เป็น Black Velvet Black Velvet เป็นอะโลเคเซีย
ค่ะ
นี่ก็เป็นไม้บ้านเราเรียกว่าออมเพชร ออมเพชร
อืม
ถ้าผมถนัดจริงๆผมจะชอบไม้พวกนี้ครับพี่
ค่ะ
ในตระกูลเฟิร์น
เฟิร์นนะคะ
อันนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มกระเช้าสีดานี่
อืม
ซีวีไว้อะไรพรเวสป้า
อย่างตอนนี้ที่บอนสีกำลังแบบฮิตฮิตกันเลยเนี่ยมีผลทำให้รายได้หรือว่าทำผลให้เกษตรกรเนี่ยโอเคขึ้นไหมคะ
ผมว่า มันได้เฉพาะบางกลุ่ม
อ๋อ
ได้เฉพาะบางกลุ่มจริงๆ อันนี้ ในความเห็นนะ
ค่ะ
ก็คือกลุ่มแรกที่จะมีรายได้จากกระแสบอนสีก็คือ ต้องเป็นกลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มคนที่
อืมคือมีเงินด้วย
มีเงินทุน
ค่ะเพราะราคาก็ไม่ใช่น้อยๆนะ
มีเงินทุน ไม่ใช่น้อยๆ แล้วทีนี้พวกเราเนี่ยเหมือนผมเนี่ยที่เป็นเกษตรกร
ค่ะ
ก็เหมือนกับคนที่วิ่งตามหลังคนอื่น
ค่ะ
พอวิ่งตามหลังคนอื่นก็คือเราไม่ได้ต่อต้านใครนะนี้วิเคราะห์
อ่า ค่ะ
จากสิ่งที่เห็นและก็สิ่งที่สัมผัสได้
อ่าฮะ
พอเราเป็นเกษตรกรหรือเป็นชาวบ้านยิ่งตกงานอยู่แล้วอะ
อ่า
แต่ไปวิ่งตามหลังคนอื่นก็ไปตามกระแสเพราะนั้นแทนที่จะได้กินข้าวอิ่มก็ควักตังค์ไปซื้อบอน
อ๋อ อ่า
ซึ่งมันผิดอะไรล่ะ มันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกแต่มันผิดวิสัยของ การใช้ชีวิตที่เป็นจริง
อ่าค่ะ
เพราะเรา
มันแบบสวนกระแส
ไป เราวิ่งตามกระแสวิ่งตามหลังคนแปลกหน้าตลอด
ค่ะ อื
มันไม่มีวันเต็มหรอกเดี๋ยว
ม อืมค่ะ
พันโน้นออกมาเดี๋ยวพันนี้ออกมาพันนี้ออกมา
อ่าฮะ
วันนี้ก็เลยถือโอกาสหารือกับธกส
ค่ะ
อย่างน้อยๆการจัดอบรม วันนี้เวิร์กช็อปให้ความรู้พี่ๆน้องๆในชุมชนเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ให้สามารถผลิตเองได้ หรือว่าซื้อบอนสีแพงๆมาเฮ้ยคุณเอาไปต่อยอดสิ
อ่า
ไม่ต้องไปขายแพงแบบสร้างตึกหรอก
อืม
เพียงแค่ คุณซื้อมา100
ค่ะ
ทำยังไงให้ได้100นั้นคืนมา
อืม
นะ เป็นหลักคิดง่ายๆ
อ๋อค่ะ
ก็ด้วยการต้องมาขยายพันธุ์ต่อสิ ซื้อมาแล้วอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ตอนนี้บอนแบบ มีกี่สายพันธุ์
โอ้โห
เอาแบบหยาบๆก่อนเอาแบบหยาบ
หยาบหยาบผมว่า ประมาณ200ได้นะฮะ
ๆโอ้พี่จำชื่อได้หมดไหมคะ
คือ ไม่ครับ ไม่นี่ขนาดที่วางอยู่เองเนี่ยก็จำชื่อได้ไม่ทั้งหมดหรอกครับ
เออ
บางต้นคือมันใกล้เคียงกันมากเนาะ
ค่ะ
ความใกล้เคียงเรื่องของสีเรื่องของ
อ่า ลาย
สรีระเรื่องของลายเรื่องของสีของก้านอีกต้องมาดูกันโอ้
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันค่อนข้างเยอะอะครับ นะเพราะนั้นรายละเอียดมันเยอะพอรายละเอียดเยอะผมเองก็จำไม่หมดครับ
ค่ะ จำไม่หมดแต่ว่าที่เด่นๆเลยตอนนี้ที่เขากำลังแบบเป็นฮอตฮิตทางตลาดนี่คืออะไรคะ
แต่ น่าจะเป็น เมื่อวานผมลงเอาของพี่ชายลงนะ
ค่ะ
300-400ต้นแป๊บเดียว
อืม
ต้องตัวนี้เลยครับกระแสกำลังมา
กระแสมา
ไปไหนแล้วอ่ะ
หายหาย หายหายเนี่ยหายนะ
นี่ครับตัวนี้เรียกว่าชายชน
นี่คือ อ๋อชายชน
ชายชนครับ
กำลังเป็นที่ต้องการของตลาด
แต่คนถือนี่ชายจนครับ
ชายจน <laughs> คนถือชายจน
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นนางไหมนางไหม
โอ้ อ่า
นางไหมครับ
นี่นางไหมค่ะ
ครับ
ต้นนี้อะไร
ต้นนั้นกวนอูครับ
กวนอู คือสีเขาจะละไม้คล้ายกันมากเลยนะคะ
คล้ายๆครับ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้ก็ น่าจะกำลังมาเนาะ
กำลังมากำลังจะขึ้นยานใช่ไหมคะ
นี่ องคุลิมานอันนี้หลักหมื่นละ
องคุลิมาน เอาพี่เอาขึ้นเอาขึ้นนิดหนึ่ง
ต้นเท่านี้หลักหมื่นเลยเหรอ
ไอ้นี่องคุลิมาน โอเค โอ้สวยค่ะ หลักหมื่นนะคะ
อ๋ออันนี้ไม้มันยังไม่ขัดสีตัวนี้ พญาขอม
พญาขอม
แค่นางไหมกับชายชลหนูก็สับสน
มันหลายพันธุ์กัน
การตั้งชื่อเนี่ยค่ะ ชื่อที่มาเนี่ยมันมีที่มายังไงคะ
มันเป็นไม้กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มไม้โบราณ
อ๋อ
มันมีบางตัวที่มาจากเรื่องสามก๊ก
ค่ะ
จากประวัติศาสตร์จีนเช่นงองเฮากวนอิมกวนอู
อื ม
ฮาวกวนอูอะไรเขาเอาชื่อที่เป็นมงคลจาก
มงคล ค่ะ
แล้วก็มาจากเช่นอนุมาน
ค่ะ
เช่นรามเกียรติ์ทศกัณฐ์กลุ่มนั้นก็จะมาจากเรื่องรามเกียรติ์อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็เอา จริงๆอ่ะผมว่าเป็นกุศโลบายของบรรพบุรุษเรานะครับที่เอาไม้ประดับ ไปผูกโยงกับวรรณคดีไทยซึ่งเป็นประวัติศาสตร์เป็นความภาคภูมิใจของชาติในวันนั้นการเอานำเอางานวรรณกรรม
อืม ค่ะ
กับ ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ย
อ่า มาสอดคล้องกันเออ
มาเชื่อมโยงกันแล้วมัน พอเรามาเห็นบอนปั๊บเฮ้ยต้นนี้ชื่ออะไรอะทศกัณฐ์พอทศกัณฐ์ปั๊บมันทำให้เรื่องราวของรามเกียรติ์
อ่า เดี๋ยวต้องมีนางสีดาด้วยไหมคะ
มี
<laughs> มีสีดาด้วย
มันก็เลยจะทำให้ วรรณคดีเราอะมันไม่ถูกลืมไง
ไม่ถูก อ๋อ
อันนี้
แล้วอย่างเหลืองๆอย่างเงี้ยนะคะ
นี่ในมุมมองผมนะฮะ
ค่ะ เหลืองๆอย่างเงี้ยค่ะ
เหลืองๆตัวนี้เป็น
อันนี้ไม่ใช่มันเฉาใช่ไหม
เย็น ไม่ครับเป็นสายพันธุ์เขาตัวนี้เป็น
อ๋อ
Yellow Splash เป็นไม้นอกครับตัวนี้
คือถ้าคนไม่รู้นี่นึกว่าเฉาอะ
ใช่ครับมันเป็น Yellow Splash
อ๋อ Yellow Splash อืม
แล้วก็จะพาไปดูไม้นอกเป็นบางตัว
ค่ะเชิญค่ะ ตอนนี้ประธานเราเป็นไกด์เองเลยนะคะ หลังจากที่เมื่อกี้เราก็ได้บอกไปนะคะ ว่าประธานได้
ตัวนี้เป็น Black Coral ครับ
โอ้
Black Coral
Black Coral
ถ้าถ่ายใบนู้นอาจจะสวย
ค่ะ
ใบ แต่ผมมาเลี้ยงแบบบ้านๆเลยไม้ไฮโซมาเลี้ยงแบบบ้านๆ
นี่การดูแลนี่ยากไหมคะ
ไม่ครับไม้นี้เลี้ยงง่ายตัวนี้เป็น
อืม
Low Rider เป็นไม้นอกครับเป็นไม้ บราซิลครับ
ไม้บราซิล อันนี้คือหมายถึงว่าเม็ดอะไรเขาต้องมาจากต่างประเทศหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นไม้นำเข้าส่วนตัวนี้
อืมค่ะ
<laughs> ใบผมเพิ่งตัดทิ้งไป
ค่ะ
ใบมันเสียตัวนี้รีเก้าชายครับ
อะไรนะคะ
รีเก้าชาย
ลีเก้าชาย
รีกัน
ลีกันชายอ๋อ
ครับ เป็นไม้
ค่ะ
ไม่แน่ใจเป็นเปรูป่ะ
อืม ถ้าคนจะมาเรียนรู้ที่ศูนย์นี้มายังไงไงคะ เดินทางไง
ก็ ติดต่อมาได้ครับที่
ค่ะ
โทรล่วงหน้าก็ 083-594-2939 ครับ
ค่ะ เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันครับ แต่อาจจะมีบางวันที่ผมกับป๋าอาจจะออกไปสอนข้างนอกบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ
เราเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ สร้างขึ้นมาเพื่อสาธารณประโยชน์ครับเน้นจริงๆ
ค่ะ
ไม่ได้เน้นที่ไม้ดอกไม้ประดับนะครับไม้ดอกไม้ประดับเป็นความชอบส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่เน้นจริงก็เราพยายามนำเอาศาสตร์พระราชามาประยุกต์ครับ
อืมโอเค
นะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับสาธารณะที่ชอบที่สนใจอะไรประมาณนี้
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ ครับ